สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้ก็ จะมา ชมแม่พันธุ์นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ ก็คือวันนี้อะค่ะ ก็แม่ค้าได้ทำการลงกระถางไปนะคะ ก็คือจะฟอร์มไว้โชว์นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ นอกจากว่าจะมีคนมาขอเมาไปนะคะ แม่ค้าขึ้นฟอร์มกระถางสิบนิ้วไว้นะคะฟอร์มกระถางสิบนิ้วไว้นะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่บอนแลนะคะ นี่ก็เป็นพันธุ์บอนบ้านๆของเรานะคะ หรือว่าบอนพันธุ์ที่อดีตเคยแลนะคะ อ่า เรามาเริ่มชมกันเลยนะคะ อันนี้เขาก็ยังจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแม่ค้ายกเขาออกมาจากตู้นะคะ จะใช้ตู้เขาที่เขาอยู่นะคะ ลงกระถางเล็กนะคะ ก็คือลงบอนไซส์เล็กนะคะ อันนี้ก็คือจะเลี้ยงโชว์ไว้นะคะ ว่าถ้ามีใครอยากรู้ว่าสายพันธุ์ไหนเป็นแบบไหน ก็จะได้พามาชมได้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือเทพกนกนะคะ ในส่วนของเทพกนกนะคะ ที่สวนจะสวยมากนะคะ เป็น เป็นบอนโทนสีแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เป็นบอนใบใหญ่นะคะ นี่คือเทพกนกนะคะ แม่ค้ามีไซส์เล็กแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีหลวงปู่ใหญ่นะคะ หลวงปู่ใหญ่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หลวงปู่ใหญ่นะคะ จะเป็นเป็นบอนกาบนะคะ ที่นี่แข้งไม่หลุดนะคะ เป็นบอนกัดสีชมพูนะคะ หลวงปู่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็มีกระถางเล็กนะคะ แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของขุนไกรนะคะ ในส่วนของขุนไกรนะคะ แม่ค้ามีไซส์เล็กแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ขุนไกรก็จะป้ายเขียวนะคะ เขียวอ่อนป้ายเขียวเข้มนะคะ อ่า เขียวอ่อนกับป้ายเขียวเข้มนะคะ สะดือแดงนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของขุนไกรนะคะ เป็นบอนที่สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็อดีตก็เคยแลนะคะ แม่ค้าก็มีบางต้นที่ยังเหลืออยู่นอกนั้นก็ปล่อยออกไปหมดนะคะ ก็มีกระถางสี่นิ้วปล่อยอยู่ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะมีมิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีนะคะ มีกระถางเล็กไซส์เล็กเป็นบอนเก่านะคะ อยู่ในสวนมานานแล้วนะคะ โตเต็มที่ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของมิ่งมเหสีนะคะ อันนี้แม่ค้าก็มีกระถางเล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเพชรพญาหงส์นะคะ เพชรพระยาหงส์นะคะ ก็เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นบอนกัดสีนะคะ อันนี้ก็อยู่ในสวนมานานแล้วนะคะ อันนี้แม่ค้าก็มีกระถางไซส์เล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมา ก็จะมีหลวงราชเสน่หานะคะหลวงราชเสน่หาเป็นบอนใบยาวนะคะอ่าโตยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแม่ค้ามีกระถางเล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนางวิชุดานะคะในส่วนของนางวิชุดานะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแต่ก่อนจะเป็นบอนที่ทำเงินเข้าสวนให้แม่ค้านะคะก็คือมีไซส์เล็กบ่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทกระถางสี่นิ้วนะคะต่อมาก็จะเป็นฮองเฮานะคะในส่วนของฮองเฮานะคะยังไม่มีนะคะแม่ค้าไม่มีนะคะก็คือแม่ค้ามีไซส์แม่พันธุ์อยู่ สองสาม กระถางนะคะอันนี้ก็คือปล่อยออกไปหมดนะคะนี่ค่ะฮองเฮานะคะเหลือแต่ไซส์นี้นะคะก็คือแม่ค้ารวมฟอร์มไว้นะคะก็คือว่าจะตั้งไว้โชว์นะคะมีกระถางเล็กสำหรับกระถางเล็กสี่นิ้วหมดไปแล้วนะคะต่อมาก็จะมียักษ์รณพัฒน์นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะอันนี้ก็คือเขาจะเป็นฟอร์มกอนะคะก็คือแม่ค้าก็มีกระถางเล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะมีในส่วนของ กวนอูนะคะกวนอูมีกระถางเล็กนะคะปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทกระถางสี่นิ้วนะคะแล้วแม่ค้าก็ยังมีนาลีบุรพานะคะอ่าอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะนาลีบุรพาเป็นไม้ป้ายแล้วก็กัดสีนะคะเขาจะกัดสีชมพูนะคะจะกัดจนกระทั่งใบนี้เป็นสีชมพู สีชมพู ทั้งใบเลยค่ะกัดได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะในส่วนของนาลีบุรพานะคะก็คือสวยมากนะคะอันนี้แม่ค้าก็มีกระถางไซส์เล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของปลายพญานะคะเป็นบอนใบยาวโทนสีชมพูแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือมีไซส์เล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทกระถางสี่นิ้วนะคะแล้วก็จะมีหนุมานเชิญธงนะคะในส่วนของหนุมานเชิญธงมีกระถางเล็กปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะกระถางสี่นิ้วแล้วก็แม่ค้าก็จะมีไก่อัมพันธ์นะคะไก่อัมพันธ์นะคะในส่วนของไก่อัมพันธ์กัดสีสวยมากเลยนะคะอันนี้ก็คือมีกระถางสี่นิ้วปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ทศกัณฐ์นะคะในส่วนของทศกัณฐ์นะคะที่สวนยังไม่มีนะคะไม่มีจำนวนนะคะก็คือว่าไซส์เล็กหมดไปนะคะต้องรอรอบต่อไปนะคะแม่ค้าได้ทำการผ่าหัวไว้แล้วนะคะแล้วก็จะมี เอ่อยักษ์สัทธาศูนย์นะคะยักษ์สัทธาศูนย์นี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะกระถางเล็กไซส์เล็กนะคะกระถางสี่นิ้วหมดนะคะอันนี้ก็ต้องรอรอบต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะแล้วแม่ค้าก็จะมีหงเหมราชนะคะใบเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตกพุ่มดีมากเลยนะคะก้านแข็งใบแข็งแรงนะคะจะเป็นใบที่ชี้ขึ้นนะคะใบเขาจะชี้ขึ้นนะคะสังเกตดูได้นะคะใบเขาจะชี้ขึ้นนะคะอันนี้ก็คือมีกระถางไซส์เล็กปล่อยสี่นิ้วปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้เพิ่งได้ครึ่งทางนะคะ เอ่อ เพิ่งจะได้ครึ่งทางนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะพาชมต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดูไซส์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะบอกว่ากระถางเล็กมีขายเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในส่วนของไซส์เล็กที่อยู่อีกตู้หนึ่งนะคะ ก็คงจะพาไปดูไม่ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปถัดไปเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็มาส่วนในส่วนของไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐเป็นไม้เก่าไม้ป้ายนะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือแม่ค้ามีกระถางหกนิ้วปล่อยนะคะ ปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วหมดนะคะ แล้วก็ต่อมาจะมีในส่วนของปีกินรีนะคะ ปีกินรีนะคะ เป็นไม้ใบใหญ่สะโพกกว้างนะคะ เขาจะใบพลิ้วมีเอกลักษณ์เป็นของเขาเองเลยนะคะ อันนี้นะคะ ปีกินรีเป็นบอนเก่าที่สวยมากตกพุ่มดีมากเลยนะคะ อันนี้ปีกินรีนะคะ แม่ค้ามีกระถางสี่นิ้วปล่อยนะคะ อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์นะคะ อันนี้ฟอร์มกระถางสิบนิ้วนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วกับกระถางหกนิ้วได้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่รอก็รอรอบต่อไปนะคะ เห็นสอบถามเข้ามากันหลายคนนะคะ แล้วก็จะมีพิมลราชนะคะ พิมลราชมีกระถางสี่นิ้วปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เอ่ออันนี้ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ คงจะไปไม่จบล็อกจบแถวนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาเข้ามาชมใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ